ลมแห้งพี่น้องเลย ตอนนี้บ่าวซอนฮอดอ่างเก็บน้ำสุยแล้วพี่น้องกัน เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ขนาด เป็นทะเลเป็นทะเลสาบก็ว่าแม่นเนาะ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำสุย จากโตห่านหรือโตเป็ดอันนี้บ่ สบายดีพี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนเนาะ ตอนนี้บ่าวซอนอยู่ที่บ้านบึกทงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต วันนี้มาเลาะมาเที่ยวทางเมืองจำพรเนาะ คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวไปเบิ่ง อ่างเก็บน้ำสุยเมืองจำพร ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญของเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต เป็นอ่างเก็บน้ำที่ ใหญ่ที่สุด อยู่ในสะหวันนะเขตก็ว่าแม่น ทางเส้นนี้แม่นมาแต่พอแหละแกงกอกมาแต่หลักสามสิบห้า ลัดไปใส่ บ่อหินกาวบ้านสีบุญเฮือง ออกไปสู่ดงเห็นออกไปสู่เซโนก็ได้เนาะ มื้อนี้อยู่ทางเมืองจำพร ฟ้าลมแห้งพี่น้องอากาศก็บ่ได้หนาวเพราะอะไรแต่ว่ามันลมหลายเนาะลมแห้งอีหลี ขี่ว่ารถไวก็บ่ได้ ลมมันตี ทงไฮ่ทงนาเมืองจำพรพี่น้อง เมืองจำพรถือว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่ปลาของแขวงสะหวันนะเขต ทงไฮ่ทงนานี่หลายพี่น้องประชาชนเฮาก็จะยึดอาชีพ เฮ็ดนาเป็นส่วนส่วนใหญ่ครับ สิมีหนองน้ำหลายทางเมืองจำพรนะ ยามฝนนี่น้ำท่วมตลอด มีควายเล็บหญ้าพี่น้องเอ้ย ทางจำพรยังมีควายหลายเนาะ ตอนนี้บางซอนอยู่ที่บ้านโพนทองเนาะบ้านโพนทองเมืองจำพร ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บางซอนฮอดอ่างเก็บน้ำสุยแล้วเนาะ บ้านดอนแยง อ่างเก็บน้ำสุยตั้งอยู่บ้านดอนแยง ถัดจากบ้านโพนทองมา เบิ่งลมพัดพี่น้อง ปานพายุเข้า ตอนนี้บ่าวซอนฮอดอ่างเก็บน้ำสุยแล้วพี่น้องอ๋อเบิ่งลม ลมแห้งขนาดเนาะน้ำมันพัด มันตีน้ำเลยเป็นฟอง อ๋อโธ่ เป็นตาย้านพี่น้อง ขี่เรือบ่ได้เลยแบบนี้เนาะอันตราย เบิ่งน้ำนะเป็นคลื่นเป็นฟอง อ่างเก็บน้ำสุยคือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำไว้ใช้นาแซง อยู่ทางด้านเทิงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะมีร้านอาหาร ไว้คอยบริการแขกนักท่องเที่ยวนะ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ขนาดเป็นทะเลเป็นทะเลสาบก็ว่าแม่นเนาะ ทางนี้จะมีทางลัดไปแก้งเกาะ เป็นทางดินแดง มีสองทางเนาะอยากไปทางบ้านนาคูก็ได้อยากไปทางลัดนี่ก็ได้เนาะ ต่อไปทางลัดจะฮอดไวกว่า ทุ่งนาฟากเบื้องนี้ เป็นทุ่งนาที่ถูกน้ำท่วม บ่ได้เฮ็ดนาปีเลยเนาะ ด้านในเบื้องซ้ายมือ จะแม่นร้านอาหารเฮือนแพเนาะ แต่ละมื้อก็สิมีแขกนักท่องเที่ยว มาลิ้นมาเที่ยวบ่ขาด ขัวข้ามน้ำสุยพี่น้องเนี่ย ทุ่งนาเบื้องนี้เป็นทุ่งนาถูกน้ำท่วมบ่ได้เฮ็ดนา ยามกลางพรรษาหรือยามฝนน้ำจะท่วมหมดแถวนี้ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำสุย น้ำเริ่มแห้งแล้ว อยู่โซนทางเบื้องนั้นก็สิมีเรือนแพคือกันเนาะมีร้านอาหาร แล้วก็มีพระพุทธรูปปางสมาธิ มีเรือแพบ่แม่นเรือนแพเนาะ เบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย เป็นคลื่นเป็นคลื่น ลมตี จากโตห่านหรือโตเป็ดอันนี้บ่บ่แน่ใจแล้วนี่ มันมาเล่นน้ำอยู่แคม แคมฝั่ง กว้างสุดสายหูสายตาเนาะอ่างเก็บน้ำสุย เป็นทะเลสาบแห่งแขวงสะหวันนะเขตเลย โซนด้านลุ่มจะเป็นเรือเรือแพเนาะเป็นร้านอาหาร บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ที่อ่างเก็บน้ำสุย ทางเส้นนี้ฮอด ดงลิงอยู่บ้านดงเมือง หอไตรปิฎก วัดหนองลำจันทร์หรือว่าไปทางวัดตาแหลวก็ได้คือกันเนาะ บ้านลำพันธ์พี่น้อง บ้านนี่แหละน้ำท่วมหนักนะ พี่น้องเอาเพิ่นเอางัวเอาควาย มาปลูกตู้อยู่แคมทางนี่ บ้านลำพันธ์ ยามได้ปูได้ปลาได้หอย ได้มากบัวพี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็จะมาวางขายตามแคมทางนี้ ดูว่าบรรยากาศสุดยอดเลยเนาะคลาสสิกพี่น้อง บรรยากาศดีหลายที่เมืองจำพร อ่างเก็บน้ำสุยยาวเหยียดมาฮอดพี่เนาะ พี่น้องเฮาเพิ่นเฮ็ดนาแซงพี่น้องเอ้ยหลังจากบ่ได้เฮ็ดนาปีย้อนน้ำท่วมเฮ็ดนาแซงเอากำลังไถหุดนาแซงตอนนี้ ดูดน้ำใส่คันบ่เฮ็ดก็บ่มีข้าวกินเอ้น้องพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ทางเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตนี่บ่าวสอนพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศชนบทอากาศหนาวลมพัดวอยๆตอนนี้บ่าวสอนจะเดินทางไปต่อที่เมืองอาจสะพอนไปเที่ยวทางเมืองอาจสะพอนพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มานี้ก็ขอบ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจบ่าวสอนด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดี